ฉันรู้จักปกป้องร่างกาย กาลครั้งหนึ่ง มีลูกแมวน้อยที่น่ารักชื่อว่า ลูน่า เธอเป็นแมวที่ร่าเริงและชอบสำรวจโลกกว้าง วันนี้ลูน่าสะพายเป้ใบ โปรดเตรียมตัวออกไปเที่ยวในเมืองที่สดใส ไปเที่ยวกันเถอะ วันนี้ต้องเป็นวันที่สนุกแน่ๆเลย ลูน่าร้องบอกตัวเองด้วยความตื่นเต้น ขณะที่ลูน่ากำลังเดินเพลินๆแสงสีทองประกายระยิบระยับก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า ทันใดนั้น เซฟี่ นางฟ้าความปลอดภัยผู้ใจดีก็บินลงมาทักทาย สวัสดีจ้าลูน่าน้อย วันนี้ฉันจะมาแนะนำความลับของการดูแลร่างกายให้เธอนะจ๊ะ เซฟี่ยิ้มอย่างอ่อนโยน จนลูน่ารู้สึกอบอุ่นหัวใจ เซฟี่เริ่มสอนให้ลูน่ารู้จักส่วนต่างๆของร่างกาย นี่คือหูไว้ฟังเสียง นี่คือตาไว้มองดู และนี่คือขามีไว้เดินนะจ๊ะ ลูน่าลองขยับตามที่เซฟี่บอกเธอ รู้สึกภูมิใจที่ร่างกายของเธอทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ร่างกายของฉันน่าทึ่งจริงๆเลยค่ะเซฟี่ แล้วเซฟี่ก็สอนเรื่องสำคัญ ลูน่าจ๊ะมีบางส่วนของร่างกายที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรานะ เช่น บริเวณที่อยู่ในชุดว่ายน้ำ พื้นที่ตรงนี้มีไว้ให้เราดูแลเอง และไม่มีใครควรมาสัมผัสถ้าเราไม่ยินยอมจ้า เซฟี่หยิบสัญลักษณ์รูปหัวใจและโล่ขึ้นมาอธิบาย ถ้ามีใครมาทำให้เธอรู้สึกอึดอัด หรือพยายามจะแตะต้องพื้นที่ส่วนตัวของเธอ ให้ลูน่ากล้าที่จะพูดออกมานะจ๊ะ เซฟี่แนะ ลูน่ายืดตัวตรง และฝึกพูดเสียงดัง ฟังชัดว่า ไม่ อย่าทำแบบนี้ ฉันไม่ชอบค่ะ ลูน่ารู้สึกว่าตัวเองมีความกล้าหาญมากขึ้น ถ้าเกิดเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ ลูน่าต้องไปหาผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ทันทีนะจ๊ะ เซฟี่บอกลูน่านึกถึง ป้ามีนา แมวใจดีที่อยู่แถวบ้านลูน่า ลองเข้าไปคุยกับป้ามีนา ป้ามีนาขา ถ้าลูน่ามีเรื่องไม่สบายใจ ลูน่าเล่าให้ป้าฟังได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหมคะ ป้ามีนายิ้ม และกอดลูน่าเบาๆ หลังจากเรียนรู้บทเรียนสำคัญ ลูน่ารู้สึกเหมือนมีเกราะแก้วมหัศจรรย์ปกป้องเธออยู่ ตอนนี้ฉันรู้วิธีดูแลตัวเองแล้ว ลูน่าบอกด้วยรอยยิ้มรอบตัวเธอ มีแสงประกายระยิบระยับที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจในทุกย่างก้าว ลูน่าเดินทางไปพบกับกีกี้ เพื่อนแมวน้อยที่กำลังนั่งเล่นอยู่ เธอรีบเข้าไปแบ่งปันความรู้ที่ได้รับจากเซฟี่ กิกกี้จ๊ะ ร่างกายของเราเป็นของเรานะ เราต้องรู้จักปกป้องพื้นที่ส่วนตัวและกล้าพูดว่า ไม่ ถ้ามีใครมาทำให้เราไม่สบายใจนะ วันนี้ลูน่ากลับบ้านด้วยความสุขและภาคภูมิใจ เธอส่องกระจกและบอกกับตัวเองว่า ฉันรักร่างกายของฉัน และฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุดในทุกๆวันเลย แสงแดดยามเย็นส่องลงมาที่ตัวลูน่าทำให้เธอดูสวยงามและสง่างามมาก สรุปบทเรียนแสนสำคัญ ร่างกายของหนูมีค่าที่สุด หนูมีสิทธิ์ บอกว่า ไม่ เมื่อรู้สึกไม่สบายใจ และบอกผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้เสมอ ร่างกายของฉัน ฉันรัก และปกป้องทุกวัน ลูน่านอน หลับฝันดี พร้อมกับกอดตัวเองเบาๆอย่างรักใคร่